สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ NANE เกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นออสตา นะครับ จะมารีวิวตัวละคร ลูฟี่6ดาวเกียร์4 Snake Man ครับ ร่างนี้ถือว่าโหดพอตัวเลยนะครับเนี่ย คือแบบไม่ใช่โหดพอตัวคือโหดเลยแหละครับทุกคน6ดาวด้วยนะ โอเคผมก็จะเอาไปรีวิวในโหมด story ดีกว่านะครับ ถ้ารีวิวในโหมด extreme นี่ผม lag แน่เลยครับ ยิ่งถ่ายคลิปอยู่ด้วยตอนถ่ายคลิปมันมักจะ lag ครับ ที่ผมลงคลิปช้าเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันโทรศัพท์มันพังนะไม่ค่อยได้ลงคลิป เมื่อวานก็เพิ่งลงคลิปไป1คลิปนะ พอโทรศัพท์ซ่อมเสร็จแล้วโอเคเฮ้ยวาร์ปมันดีไงวะโอเคงั้นผมตัดภาพไปเลยแล้วกันครับโอเคไป โอเคตัดภาพมาแล้วครับมา เริ่มเล่นเลยอุ้ยแหลกมาก มา ผมเลือกโหมดปกติดีกว่าครับโอเค โหมดปกตินะ แล้วก็เริ่มมาก็ผมก็จะวางตัว หมายเลข21ตรงนี้เลยครับ ตัวมันบูหญิงนะครับตรงนี้ โอ้ยเบ็ดใกล้หมดแล้ว ตัวมันบูหญิง1ตัวครับตรงนี้ครับ โอเค บูหญิงโอเค วางตรงนี้แหละเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้แค่อะไรมากเดี๋ยวผมค่อยรีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้โทรศัพท์ lag มาก lag จัดๆผมต้องไปหาแอปอะไรดีๆใช้ละโอเค มันมีตัวหลุดมาปล่อยให้เข้าป้อมไปก่อนแล้วกันครับ ปล่อยเข้าฐานไปเลยครับ ปล่อยเข้าฐานไปเลย แหลกเกิน โอเครับเงินมาก่อนครับโอเค skip wave ไปก่อน แล้วก็วางบูม่า5ดาวไว้ตรงนี้ครับ แหลกหน่อยนะ โอเคก็มันจะเป็นตัวทำเงินครับตัวบูม่าตัวเนี้ย สามารถหาเงินให้เราได้ครับ ถือว่าดีนะ แต่อัพเยอะไปหน่อยครับ โอเคก็ รอจนกว่าจะเงินครบนะลูฟี่เกียร์4 Snake Man เนี่ยใช้เงินตั้ง 2,500 นะทุกคนในการ ซื้อ ในการวางครับโอเคเก็บเงินมาก่อน เริ่มมีตัวหลุดมาแล้ว โอเค ก็เมื่อกี้มีตัวหลุดเข้ามาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ งงเลยตรู แต่ก็อย่าไปสนใจเลยช่างมันเถอะ โอเคอย่าไปสนใจเลย เลือดไม่ลดก็ดีแล้วแหละ โอเคเริ่มมีตัวหลุดมาเยอะแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ เอาต่าง เอาปูมาไปก่อน เริ่มมีตัวหลุดมาแล้วครับทุกคน งั้นผมวางจอมันบูตัวผู้ชายไว้ตรงนี้แล้วกันครับ จอมันบูครับ5 ดาว ตืบมอนเลย ตืบเข้าไป ตืบตืบตืบอะไรของกูวะ โอเค จอมันบูใส่ออฟนั่นเลย damage เลยแรง โอเค โจมตีไปเฮ้ยตัวแข็งแกร่งมาแล้ว ตัว full power มาแล้ว โอเค อัพไปก่อน มันต้อง อัพ1ขั้นเท่านั้นนะถึงจะตีตัว full power ได้ครับทุกคน โอเค แล้วก็อัพไปก่อนครับ โอเค จะไหวไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยว ก็ค่อยๆสู้ไปจนกว่าจะได้เงินครบในการซื้อลูฟี่นะ โอเคไป งั้นผมตัดฉากตอนที่ซื้อลูฟี่ได้เลยแล้วกัน ตัดฉากมาตอนนี้ก็มีเงินครบแล้ว โอเค เราก็จะวางลูฟี่นะครับทุกคน โอเค วางลูฟี่ตรงนี้ เป็น skill แรกก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ขอดูก่อนนะครับ skill แรกก็จะเป็นแบบ เป็นใช้หมัด Snake Man พุ่ง เป้ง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 ไปนะครับ ไม่รู้จะอ้อมทำไมก็ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกัน มอนไม่มีหลบซะหน่อย โอเคช่างมัน ตอนนี้ผมมาอัพจอมันบูดีกว่า จอมันบูด้านหลังเริ่มไม่ไหวละ ให้ได้ skill 2ครับ skill 2แรงมากครับ โอเค แค่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากละ โอเค ตอนนี้ก็ พยายามอัพลูฟี่ให้ได้ skill ใหม่นะ skill 2นี่คือเถื่อนมากลูฟี่อะ ลูฟี่ skill 2นี่คือเถื่อนจริงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวรอเงินก่อนนะ อีก 2,000 เบ็ดเอฟเฟกต์ก่อนมัน lag เกิน โอเค รอก่อนแป๊บเดียวนะครับทุกคน lag หน่อยนะ มันจะมีค้างๆ หรือมันค้างๆอยู่นะ โอเค เปิดเอฟเฟกต์เลยครับ โอเค มา ตอนนี้เงินครบแล้ว กดได้ skill ใหม่มาก็จะเป็นมันวงก็จะกว้างขึ้นแล้วก็ skill ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือเท่แหละ เถื่อนเลย วงกว้างนะครับ นี่ คือมันจะตีมอนหมดเลยครับ คือกระตืบมอนเกลี้ยงเลยครับ เกลี้ยงเลยมันแทบไม่เหลือเลยครับ เนี่ยมอนเนี่ย คือมอนไม่เหลือเลย นี่คือโคตรโหดเลยครับ โอเค ผมขอตัดไปเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็มีเงินครบในการอัพ skill ใหม่แล้วนะ โอเค skill ใหม่ก็จะเป็นประมาณแบบมันจะแคบลงนะ แต่ skill สามารถตีแอร์ได้ครับ นี่เป็นแบบเป็นหมัดชิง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 แบบใหญ่ๆเลยครับ ตัว skill นี้สามารถตีตัวอากาศได้ด้วยครับ โอเค ถือว่าเป็นตัวที่โหดนะ ตีอากาศด้วยเอฟเฟกต์เท่มาก โอเค งั้นผมขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ บุยบุย บาย